สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพาไปทานเนื้อย่างเกาหลีนะคะ เนื้อย่างต้นฉบับของเกาหลีเลยค่ะร้านนี้
10 TO 정도 되는
เนื้อเกรดพรีเมียมอร่อยมากๆเลยนะคะ ทานเสร็จเพื่อนโอป้าก็ชวนไปไดกอล์ฟกันต่อนะคะ อยากบอกว่าเพื่อนโอป้าเขาชอบไดกอล์ฟมากๆเลยนะคะ แต่โอป้าเนี่ยไม่เคยไดกอล์ฟเลย วันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวไปชมฝีมือโอป้าไดกอล์ฟกันนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ แต่เพื่อนโอป้าจะมืออาชีพมากๆเลยนะคะ เขาเล่นกัน แล้วเวลาเขาเล่นกันเนี่ยนานมากๆเลยนะคะ เขาสามารถอยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะ เล่นเป็นเกมนะจียาก็มานั่งเฝ้าหนุ่มๆนะคะ ดูไดกอล์ฟเพื่อนโอป้าก็สอนโอป้าไดกอล์ฟนะคะ โอป้าไม่ค่อยถนัดไดกอล์ฟนะคะ เพราะว่าเขาชอบแบบว่าสไตล์เล่นสโนว์บอร์ดสกีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีพนักงานมาเสิร์ฟน้ำเรื่อยๆนะคะ ที่นี่บริการดีมากนะคะ เอาถึงเวลาโอป้าไดกอล์ฟแล้ว จะรอดหรือจะร่วงนะคะ ไปชมเลย สรุปว่ารอดนะคะโอป้าเล่นได้ดีมากๆเลย เจียก็นั่งทานขนมเฝ้าหนุ่มๆนะคะ ก็เขาก็เล่นกันผลัดกันอย่างนี้นะคะ วนไปเรื่อย ไดกอล์ฟที่นี่อ่ะจะเป็นที่สามารถเล่นกลางคืนได้เปิด 24 ชั่วโมงนะคะ ของประเทศเกาหลี คือแบบว่าเหมาะกับคนที่ทำงานไม่มีเวลานะคะ คือดีมากๆเลยชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็นั่งเฝ้าเหนื่อยมากๆเลยนะคะ หนุ่มๆก็สนุกกันมากเลยนะคะ เขาก็อยู่กันได้ทั้งวันอย่างนี้นะคะ เขาก็ชอบกันนะเนาะ เพื่อนโอป้าก็มาเล่นกับเจียนะคะ เอ็นดูเจียมากๆเลย ผลัดกันป้อนขนมนะคะ เจียก็มีความสุขใหญ่เลยมีเพื่อนเล่นค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปนานแล้วนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันออมม่าอยู่ไทยนะคะ แต่เพิ่งมีเวลาลงนะคะ ลุงก็เล่นกับเจียแบบสนุกมากๆเลย เล่นไปเล่นมาก็เพลินนะคะ เวลาไปถึงกับตี 2เลยนะคะ พากันตกใจกันเลยว่าเราเล่นอะไรนานขนาดนี้ ก็เลยบอกโอป้าไปเรากลับบ้านแล้วค่ะ ถึงเวลาเจียต้องนอนแล้วนะคะ น้องเจียไม่เคยนอนดึกขนาดนี้เลย แต่วันนี้เจียมีความสุข โอป้ามีความสุข เราก็มีความสุขกันค่ะ ฝากชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ